ครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวบ้าน ผู้ป่วยนะครับครับผมสวัสดีครับคุณน้าชื่ออะไรครับ
สุนทรพรหมจีนครับ
ครับแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
นี่หนองไม้แดงฮะชลบุรี
หนองไม้แดงมันอำเภอเมืองใช่ไหม
อำเภอเมืองชลบุรี
ครับผมแล้วคุณน้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเป็นอะไรครับ
เมื่อก่อนที่ไปตรวจแล้วหมอตรวจว่าตับอักเสบ
ครับ
เลยมาทานยาตัวเนี้ยตัวเคดีกับ อะไรอีกตัวนึงไอ้แผงเขียวน่ะ
อ๋อไฟโต้โนท็อก
แล้วก็ ไปตรวจอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่าร่างกายก็ปกติแล้ว
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วหายปกติออกกำลังกายได้แล้ว
ครับผมแล้วอะไรนะแล้วที่บอกว่าอะไรไขมันเกาะตับใช่ไหม
ไขมันเกาะตับด้วยแล้วก็ตับอักเสบด้วยไปตรวจมา 2 ครั้งก็เป็น2
ตับอักเสบผม
ครั้งหมอนัด3 เดือนครั้งหนึ่ง
ครับผม
แล้วพอกินตัวนี้ไปแล้วไปตรวจอีกทีหนึ่ง ก็หมอบอกปกติหมดแล้วก็เลยสั่งเข้ามาอีกขวดหนึ่ง
ครับผม แล้วเป็นไงครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับกับ
ก็ น่าจะ ถึง 100% เพราะว่าก็
ครับผม
กินไปแล้วไปตรวจแล้วมันหายแล้วก็คิดว่าคงใช่ยาตัวนี้แหละ
ครับผม ครับผมนี่ก็คือคุณนาสุนทรพรหมจีนนะครับก็ได้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในโดยรวมในร่างกายก็เป็นหลายโรคครับแต่ปัจจุบันนี้คือเขาตับอักเสบแล้วก็ไขมันเกาะตับแล้วก็ <laughs> เป็นไงครับโชว์ความแข็งแกร่งครับโอ้โหตอนนี้ครับเอวผิวจริงๆเขาบอก <laughs> ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณนาสุนทรครับที่ให้ข้อมูลดีๆครับผมแล้วก็ขอ
ขวดนี้ฟรีเปล่า
ขอบคุณบริษัทพอลีนาเน็ตเวิร์คที่ผลิต ผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีๆมาเพื่อสุขภาพของคนไทยครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ